สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ กระเป๋านะคะ ก็คือเป็น shopping bag บางคนก็เรียกทรง tote ทรงชงชงทรงชง shopping bag นะคะ จากแบรนด์กุชชี่ก็คือหน้าตาจะคล้ายๆกับ Neverfull ของหลุยนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันนะ เดี๋ยวกุ้งให้ดูหน้าตาก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง ด้านบนกระเป๋านะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ตัวกระเป๋านะคะก็จะเป็น canvas แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าเขียวแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสายนะคะก็จะเป็นมีสายแบบนี้นะคะ ไว้คล้องนะคะ เดี๋ยวไปดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดนะคะจากซ้ายถึงขวานะคะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ จากบนลงล่างอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาของกระเป๋านะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 นิ้วค่ะ คือรุ่นนี้นะคะสามารถสะพายขึ้นไหล่ได้นะคะ ถือได้สะพายขึ้นไหล่ได้นะคะ ใบนี้จะ Make in Italy นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ด้านในเป็นยังไงนะคะ ด้านบนกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีที่ติดตรงกลางไว้ให้นะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะ ก็เป็นช่องโล่งๆขาวๆด้านในจะเป็นเหมือนคล้ายๆกำมะหยี่นะคะ คล้ายๆสีครีมนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเห็นได้ว่าก็มีแบรนด์สแตมป์แล้วก็มีช่องซิปนะคะ 1 ช่อง นี่นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ คือกระเป๋านะคะ ใหญ่มากกุ้งไม่ต้องใส่ของให้ดูนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้าง เพราะว่ามีความใหญ่มากนะคะ ถ้าเกิดเรากลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็จะมีช่องแบบนี้นะคะ 1 ช่องประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวกระเป๋านะคะ ก็ปิดเปิดกันด้วยนี่นะคะ ก็คือเป็นแม่เหล็กนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกุ้งจะลองสะพายให้ดูนะคะ ว่าสะพายขึ้นไหล่แล้วเป็นประมาณไหน นี่นะคะสะพายขึ้นไหล่ประมาณนี้นะคะ ตัวกุ้งสูง 160 เซนนะคะ ก็คือสามารถขึ้นไหล่ได้นะคะ ถ้าเกิดถือก็จะประมาณนี้นะคะ การใส่ของกุ้งขอไม่รีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแบบไซส์ใหญ่น่าจะใส่ได้ทุกอย่างเผลอๆอาจจะใส่แบบ ไปเขาเรียกว่าไปต่างจังหวัดได้เลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ใครที่ถามว่ากระเป๋าอะค่ะ น้ำหนักเป็นยังไงนะคะ น้ำหนักนะคะ ไม่ได้มีน้ำหนักมากนะคะ คือน้ำหนักกระเป๋านะคะ เท่าที่กุ้งเจอในเว็บไซต์นะคะ อยู่ที่ 0.7 นะคะ กิโลกรัมก็คือประมาณ 7 ขีดนะคะ ถ้าเกิดเราพูดง่ายๆนะคะ กุ้งมีความรู้สึกว่ามีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย คือกุ้งมีความรู้สึกว่าด้วยสายอะค่ะ มีความรู้สึกว่าสายค่ะเขามีความหนากว่าของหลุยเล็กน้อยนะคะ ก็เลยถ้าเกิดเราใส่ของเยอะๆอาจจะแบบกดไหล่น้อยกว่านะคะก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากซ้ำใช้ตัว Neverfull ของหลุยนะคะ ก็ลองมาใช้รุ่นนี้ใบนี้ได้นะคะสำหรับนี้คุณก็จบการรีวิวแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ